เมื่อคืนนี้เป็นวันพระนี่เนาะ
อืมฝัน
ค่ะวันพระค่ะผู้เรือนฝันว่าจังใดคะ
ฝันว่าไปเที่ยวไปเที่ยวงานบุญกฐินนี่แหละรถแห่เนาะ
ค่ะ
ผมก็เต้นเต้นไปเลยไปล้มไปไปมือไปจับนมนมสาวสอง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 มือไปจับโดนนมเขาเลยนะแบบไม่ได้ตั้งใจจับล้มเนาะเต้นเต้นแล้วลุกไปจับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
ทีนี้แม่เขาอยู่ข้างๆเขาเห็น
ค่ะ
เขาก็ให้ผมเสียค่าค่าเสียหายนะปรับนะแปดหมื่นบาท
ค่ะ
เออ
อ๋อในฝันนี่ไปถือนมผู้หญิง
ครับ ครับ
ค่ะแล้วคุณแม่เขาเห็น
แม่ก็เห็นพอดีเลยแบบมันดูเต็มๆเลยนะผมก็ไม่ได้เจตนาเนาะมันล้มมันเต้นเต้นคนเยอะเนาะ
อ๋อไปจับถือนมเขา
จับนมเขาสองสองมือเลยไปจับอย่างเงี้ยแบบล้มไปอย่างเงี้ยนะ
อ๋อ ไปถือนมเขาสองมือเลย
ครับแล้วแม่เขาเห็นพอดี
ค่ะ ค่ะ
แม่เขาไม่ยอมเอาค่าเสียหายค่าอะไรเงี้ยจากแปดหมื่น
อ๋อ ค่ะ อ๋อแปดหมื่น
ผมก็เลยคิดเลขในใจว่าแปดศูนย์เก้าศูนย์นี่แหละ
ขอบคุณปู่เรือนขอบคุณคำแก้วมากนะคะ ที่เล่าความฝันดีๆให้ฟังนะคะ ความฝันของปู่เรือนก็คือว่าไปทำบุญทอดกฐินที่วัดหนึ่งอ่าที่วัดหนึ่งวัดสงสัยจะเป็นวัดในหมู่บ้านของปู่เรือนนั่นแหละ แล้วก็เขาก็มีขบวนแห่เนาะเออรถแห่แบบสนุกสนานใช่ไหมล่ะสนุกสนุกเวลาเต้นกันนะเนาะปรากฏว่ามีการเบียดกันแล้วก็ปู่เรือนก็ล้มไงล้มลงล้มเสียหลักเสียท่าก็มือไปคว้าเอานมนมสาวสองเต้าเต็มเต็มเลยนะสองเต้ามือซ้ายมือขวากำเต็มเต็มเลยปรากฏว่าแม่เขาอยู่ตรงนั้นไงเขาก็เห็นเขาสิเขาก็ไม่ยอมแล้วไปจับนมลูกเขาเนี่ยปู่เรือนนี่โถ ไปคว้าเอานมสองเต้าได้ยังไงนะแต่ไม้เต็มมือด้วยปรากฏว่าแม่เขาไม่ยอมแล้วเขาก็เรียกค่าทำขวัญนะแปดหมื่นเขาเรียกค่าทำขวัญนะแปดหมื่นปู่เรือนก็ยินยอมนะคะจ่ายเงิน แปดหมื่น ให้เขาไปนะคะความฝันของปู่เรือนก็มีแค่นั้นอ่า พี่พี่ดร.แต๋วก็มาแปลความฝันแบบนี้เลยนะเอาง่ายๆเอาง่ายๆ เอาง่ายๆก็คือเวลาทอดกฐินเนี่ย ทอดกฐินเนี่ยก็จะต้องทำหลังจากที่ออกพรรษาในเวลามีจะมีเวลาอยู่แค่หนึ่งเดือนนะคะหลังออกพรรษาเนี่ยก็จะต้องไปทอดกฐินกันนะคะแล้วทีนี้ออกพรรษาพรรษาเนี่ยจะตรงกับวันที่สิบถ้าอย่างนั้นออกพรรษาก็จะต้องเกี่ยวกับเรื่องของรัชกาลที่สิบนะคะพรรษาของรัชกาลที่สิบหวยงวดเนี่ยจะออกเกี่ยวกับพรรษารัชกาลที่สิบและพรรษาเนี่ยก็จะคือเฉลิมพระชนมพรรษาก็คือยี่สิบแปด กรกฎาคมสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้าพระชนมายุ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ดพรรษาอ่าเจ็ดสิบย่างเจ็ดสิบเอ็ดแบบนั้นนะคะอ่าหวยก็ออกไปแล้วนะเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดวันนี้หวยลาวออกไงคะอืมนี่แหละพรรษาของในหลวงรัชกาลที่สิบอ่า แล้วทีนี้ตรงที่ ตรงที่เขาบอกว่าเขาล้มแล้วก็ไปจับนมสาวนะอันนั้นก็หมายถึงโค อันนั้นหมายถึงวัวนะนมนมตัวนั้นนะอ่าไม่ใช่เป็นผู้หญิงนะอันนั้นเขาเป็นตัวแทนให้เขาเป็นแบบเป็นสื่อให้เราแปลความฝันว่าเธอจะแปลได้ไหมถ้าสมมุติว่าฉันสร้างเรื่องมาว่าให้ไปเต้นสนุกสนานโอ้ย กำลังมันกันเลยนะแต่ล้มพลาดท่าเสียทีมือไปคว้าเอาเต้านมอ่าอันนั้นหมายความว่า วัวนะคะอันนั้นก็คือเป็นการรีดนมวัวอ่าอันนั้นไม่ต้องไปคิดอะไรมากเพราะว่าอันนั้นหมายความว่าการรีดนมวัวอ่าปู่เรือนเนี่ยเขากำลังรีดนมวัวอยู่นะไม่ได้ไม่ได้ไปจับนมทรงนมสาวหรอกอ่าแต่ถ้าจับนมสาวก็ได้นะเพราะว่า เราดูเราดูจากตรงนี้คำว่าทอดกฐินอ่าทอดกฐินนะคะออกพรรษาเข้าพรรษาเนี่ยก็จะต้องมีขนมนมสาวอ่าขนมเทียนง่ายขนมเทียนขนมแคนเดิลอ่าขนมเทียนนะคะเขาเรียกว่าขนมนมสาวอันนั้นก็จะสื่อถึงเรื่องของออกพรรษาอ่าขนมเทียนเนี่ยก็คือออกพรรษา ถ้าอย่างนั้นนะหวยก็จะออกเกี่ยวกับเรื่องของพรรษานะแล้วทีนี้ ปู่เรือนเนี่ยก็ไปจับเอานมนมตัวนั้นก็คือนมวัววัวก็คือฉลูฉลูก็คือเลขสองอ่านักษัตรนะนักษัตรฉลูก็คือสองนะคะจับสองมือเลยสองมือสองมือก็คืออ่ะมือก็คือห้าเนาะแล้วจับก็คือเจ็ดอ่ะเอาห้ามารวมกับเจ็ดเป็นสิบสอง สองหนึ่งหนึ่งสองเนาะแล้วนมนมก็หกไงนมเนี่ยแปลได้เลยนะคำพูดที่เขาพูดว่าเออเนี่ยนมหกนมหกอย่างเงี้ยนะนมคือเลขหกนะแล้วนมมีสองเต้าซ้ายขวาซ้ายขวาก็คือหกสองสองหกปกติปกติอืมอันนี้นะแล้วทีนี้ทำไม ทำไมถึงจะต้องเกี่ยวกับนมเพราะว่าวันที่สิบเจ็ดมกราคมของทุกปีเป็นวันโคนมแห่งชาติวันนี้หวยออกหนึ่งเจ็ดสี่ก็คือนี่แหละค่ะวันโคนมแห่งชาติเพราะว่าแต่ละคนก็จะฝันที่เกี่ยวกับเรื่องเลขสิบเจ็ดเลขสิบสี่เลขสิบสี่เลขสิบเจ็ดทั้งนั้นทั้งนั้นอ่าแล้วทีนี้ก็หมายความว่าแบบนี้อีกอ่าที่เขาบอกว่าแม่แม่เขาเห็นเนี่ยแม่เขาเห็นเขาก็ไม่ยอมหรอกเขาก็เรียกค่าทำขวัญเขาเรียกค่าทำขวัญแปดหมื่นเนี่ยเพราะว่าเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่า วัวตัวเนี้ยเขาคือ อเมริกันบราห์มันอืมครับเพราะว่าแต่ละคนก็กำลังมันใช่ไหมล่ะหูเนี่ยเต้นกันสนุกสนานหืมปรากฏว่าเต้นสนุกสนานกำลังมันได้ที่เลยนะกำลังมัน เพื่อเขาจะหมายถึงอเมริกันบราห์มันโอ้ยกำลังมันเลยนะแล้วปรากฏว่าไปล้มซะนี่อเมริกันบราห์มันเนี่ยก็นำเข้าประเทศไทยเนี่ยนำเข้ามาเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดก็คือเมื่อหกสิบแปดปีที่แล้วนะอเมริกันบราห์มันเนี่ยแต่ปัจจุบันเนี่ยเขาเรียกว่าไทยบราห์มันแล้วนะเพราะว่านานและผสมพันธุ์กันในประเทศไทยและไม่ค่อยจะ อ่าไม่ค่อยจะสั่งเข้ามาก็ได้แล้วนะคะเพราะว่าคนไทยเก่งสามารถที่จะผสมเทียมกันได้นะคะอย่างเช่นคราวที่แล้วนะที่มีคนฝันที่เกี่ยวกับว่าพี่ดร.แต๋วหนูฝันว่าหนูถูกเอ่อเพื่อนของสามีนะคะเพื่อนของแฟนนะคะข่มขืน เออไอตรงนั้นไม่ใช่ข่มขืนจริงๆนะคะอันนั้นเป็นตัวแทนของการผสมเทียมอืมเราต้องคิดแบบนี้นะเอออันนี้คิดแบบปรัชญานะปรัชญาคือเขาจะสร้างเรื่องให้เรามาคิด แล้วบางคนก็จะหาว่าพี่ดร.แต๋วว่าแปลความแบบมั่วเปล่านะพี่ดร.แต๋วเป็นคนมีความรู้อย่างเงี้ยอันนี้คือเกิดจากความรู้แท้ๆเลยนะอันนี้เป็นความรู้นะไม่ได้เป็นความมั่วนะเธอนั่นแหละมั่วเธอมั่วเธอไม่รู้อะเธอควรจะอยู่เงียบๆเพราะว่าเธอเป็นคนที่ไม่ไม่รู้เพราะว่าเธอไม่ได้เรียนปรัชญามา คนที่เรียนปรัชญามาเขาถึงจะรู้ไงอ่ะอ่ะปรัชญาพุทธศาสตร์เนี่ยเขาจะเขาจะสร้างเรื่องให้เราเนี่ยความฝันทุกฝันเลยนะเขาเป็นปรัชญาไงปรัชญาเขาให้เรา ให้เราแปลความฝันเพราะว่าพอมีเนื้อเรื่องฝันออกมาปุ๊บเนี่ยเราจะต้องหาหัวใจของเขาออกมาให้ได้มันแฝงไว้ไงเนี่ยอย่างเช่นเนี่ยไปฝันว่าแอบปู่เรือนเนี่ยไปฝันว่าไปจับนมสาวแบบเนี้ยจริงๆนะมันไม่ใช่นมสาวจริงๆแล้วคนนั้นอะมันคือวัวไงมันคือโคอ่ะมันคือโคนะมันไม่ใช่มันไม่ใช่ผู้หญิงนะมันมันคือโค แล้วทีนี้แม่เขาไม่ยอมแม่เขาไม่ยอมเพราะเขาเรียกเรียกค่าทำขวัญห้าหมื่นไอ้แปดหมื่นก็เป็นเพราะว่า อันเนี้ยเขาหมายความว่าพระราชพิธีจรดพนังคันแรกนาขวัญไอ้แรกที่บอกว่า ฉันฉันฉันไม่ยอมอ่ะฉันไม่ยอมอ่ะจับนมลูกฉันเนี่ยจับนมลูกฉันเนี่ยฉันไม่ยอมนะเอาเงินมาให้ฉันเลยนะแปดหมื่นแบบเนี้ยก็คือค่าอ่าค่าตัวของ อ่าพันธุ์อเมริกันบราห์มันเนี่ยเขาก็ต้องเป็นราคาที่สูงใช่ไหมอ่าเขาก็ต้องเป็นราคาที่สูงถ้าจะมาเอาซื้อนมอะไรนะจะมาซื้อวัวซื้อตัวนึงเนี่ยมันก็ต้องแบบให้สมฐานะกับทางทางเขาไงสมหน้าสมตาไงเออก็สมฐานะเนาะที่จะต้องเสียค่าซื้อวัวหนึ่งตัวเนี่ยแปดหมื่นบาทเพื่อเป็นโคนมไงมันใช่ธรรมดานะอ่าลูกสาวเนี่ยก็แปดหมื่นนะเขาก็บอกว่าฉันขอเรียกค่าทำขวัญให้ลูกสาวฉันนะแปดหมื่นก็หมายความว่าพระราชพิธีจรดพนังคันแรกนาขวัญก็เป็นพิธีของพราหมณ์โอ้ยมีมาตั้งนานนมเลยนะแต่พอดำเนินเรื่องดำเนินมาจนถึงปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ก็คือแปดสิบหกปีที่ผ่านมานะ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า พอดีเป็นปีเกิดพ่อพี่ดร.แต๋วก็เลยทำให้จำได้ว่าอันนี้คืออายุแปดสิบหกปีอ่ะแล้วพอหลังจากนั้นอ่ะก็มีการหยุดหยุดอ่าทำพระราชพิธีนี้สิบปีเนื่องจากว่าเศรษฐกิจไม่ดีไงพอเศรษฐกิจไม่ดีปุ๊บ ก็ก็เลยต้องหยุดอ่ะต้องหยุดนะหยุดไม่มีการจัดปกติเนี่ยจะจัดพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญแล้วก็พระราชพิธีอ่าพืชมงคลอยู่ด้วยกันแต่พอเศรษฐกิจไม่ดีสงครามโลกแล้วเนาะเขาสงครามโลกเนี่ยเขาก็ หยุดหยุดไปสิบปีแล้วก็มาเริ่มใหม่นะเริ่มใหม่เมื่อปีสองพันสี่ร้อยเก้าสิบก็คือเก้าศูนย์ศูนย์เก้าที่แต่ละคนก็จะฝันว่าเก้าศูนย์ศูนย์เก้าไหมเนาะอะไรอย่างเงี้ยคือตรงนี้นะอ่าก็คือ มาเริ่มใหม่เนี่ยก็คือมีพระราชพิธีพืชมงคลเท่านั้นนะไม่มีจรดพนังคันแรกนาขวัญไม่มีนะไม่มีการไถนา อ่าไม่มีแบบนั้นนะมันจะเป็นพิธีสงฆ์อ่าพิธีสงฆ์นะคะแล้วพอเว้น พอดำเนินการไปยี่สิบสามปีนะจะมีแต่พืชมงคลอย่างเดียวนะแต่พอปี สองพันห้าร้อยสาม เนี่ยในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะทรงบอกว่าทรงดำริบอกว่าควรจะต้องรื้อฟื้นประเพณีกันใหม่ ประเพณีกันใหม่เนาะเมื่อปี สองพันห้าร้อยสาม ก็ต้องจัดให้ครบทั้งสองประเพณีก็คือพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ จัดคู่กับพระราชพิธีพืชมงคลอ่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสาม เป็นต้นมานะคะก็หลัง หลังจากนั้นก็จนถึงปัจจุบัน ครบถ้วนทั้งสองปีอ่าไอ้สองสองพระราชพิธีอ่าแบบเนี้ยแบบเนี้ยพี่ดร.แต๋วก็เลยบอกว่าจริงๆเนี่ยฝันเนี่ยจะเกี่ยวกับเรื่องของนมอ่าเรื่องของนมวัวแล้วเลขที่ได้ก็คือเลขสองหกแปดแล้วก็สองหนึ่งอ่าเลขของเขามี มีที่มามียืนยันทั้งนั้นพี่ดร.แต๋วไม่ได้เป็นคนที่แปลความฝันแบบมั่วนะพี่ดร.แต๋วมีเลขให้ดูทุกอย่างเลย มีความเป็นมาเป็นไปทั้งหมดเลยมีหลักฐานให้เห็นแล้วพี่ดร.แต๋วเนี่ยทำไมจึงจะต้องเขียนหนังสือให้เห็นก็เป็นเพราะว่า เรียนหนังสือมาไงเป็นเรียนกับบริษัทไอสกูเลนนะ เรียนเนี่ยก็คือจะต้องมีการเขียนให้เห็นนะพอเขียนปุ๊บ คนก็เห็นเราก็เห็นเราเห็นนะพี่ดร.แต๋วจะได้กำไรก็คือ คือหนึ่งคือได้ไปศึกษารอบที่หนึ่งนะพอได้ศึกษาปุ๊บเราได้เขียนเราก็ได้ที่สองนะพอมาอ่านมาทบทวนมาพูดเนี่ยบรรยายเนี่ยได้รอบที่สามเปิดฟังซ้ำฟังซ้ำได้รอบที่สี่ที่ห้าพี่ดร.แต๋วฉลาด ฉลาดในการที่จะแสวงหาความรู้อ่าสำหรับคลิปนี้นะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็จะบอกว่าแล้วก็จะบอกว่าความฝันแต่ละฝันน่ะจะเป็นปรัชญาจะต้องเป็นตามที่พี่ดร.แต๋วแปลความฝันนี่แหละอันนี้ถูกต้องเป็นหลักที่ถูกต้อง